เนี่ยนี่อยู่บนเรือโจรสลัดจริงๆนะเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ คลิปวันนี้นะครับเราก็จะพาไปที่ Terminal Rama3 นะครับเพิ่งเปิดได้อาทิตย์ที่แล้วเองเดี๋ยวจะไปดูนะว่าเป็นยังไงนะเห็นดูในภาพก็คือแบบว่าสวยมากเดี๋ยวต้องลองไปดูสักหน่อยเดี๋ยว warp ไปที่ Terminal Rama3 กันเลยนะ แวบตอนนี้ก็ warp มาอยู่ที่ Terminal21 Rama3 แล้วนะครับก็กว่าจะมาถึงนะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยจริงๆไม่นานขนาดนั้นหรอกแต่พอดีนั่งรถอ้อม ก็เลยต้องลงรถแล้วต่อวินมาอีกทีก็กว่าจะมาถึงที่นี่นี่คือแบบว่าผมปลิวกระเซอะกระเซิงมาก <laughs> เมื่อกี้เพิ่งหวีผมมาเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยนะ เดี๋ยวดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะ นี่เพิ่งมาครั้งแรกเลยแล้วก็เพิ่งมาแถว Rama3 ครั้งแรกด้วยด้านในก็สวยอยู่นะ เนี่ย ทุกคนมีเรือโจรสลัดด้วยข้างล่างตรงนี้ ทำได้ดีมากเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันก่อนเลยนะด้านล่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ไล่ไปทีละชั้นเลยว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปข้างล่างกันเลย ด้านล่างก็จะเป็นพวกศูนย์อาหารซะส่วนใหญ่นะก็ไม่มีอะไร นี่เรือโจรสลัดเบ้อเร่อเลยขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะ มีขุมสมบัติด้านล่างด้วย เรือโจรสลัดนี่สวยอยู่นะ ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขึ้นไปบนเรือกันดีกว่าเดินขึ้นไปดูข้างบนเรือกันหน่อยนะ ทำได้เหมือนมากแบบสร้างเรือได้แบบอลังการมากตรงนี้ก็มีขุมสมบัติด้านบนอีกนะ แล้วก็ตรงนี้มี เขาเรียกอะไรนกโจรสลัดด้วยเนี่ยนี่อยู่บนเรือโจรสลัดจริงๆนะเนี่ย ตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบ ทำดีมากนู่นกัปตันเรืออยู่ข้างบนตรงนู้นมีฉลามด้วยตัวหนึ่ง ฟึบ ถูกแขวนอยู่ข้างบนมีบ้านต้นไม้ด้วยใกล้ๆกับเรือเลยตรงนี้ คือเป็นเหมือนบ้านต้นไม้คนแคระหรือเปล่าเนี่ย นี่นะด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวก ของกินซะมากกว่า ตรงนี้มีหอคอยด้วยทุกคน แล้วก็มีโจรสลัดอยู่ด้านบน ตรงนู้นอยู่บนสุดนู่นเลย น้องหมี น่ารักมาก ตรงชั้นหนึ่งมีรถไฟด้วยนะ เป็นรถไฟแบบแนวย้อนยุคหน่อยๆ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลังกัน ชั้นหนึ่ง สวยมาก ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในเขาเรียกไงนะ สถานีรถไฟ เลย ตรงนี้มีพวกหนังสือกระเป๋าแล้วก็มีชุด เหมือนไอเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เนี่ยกรงนกแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วป่ะเนี่ย แต่ต่อไปขึ้นไปชั้นสองกันต่อเลย ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะ รู้สึกว่ารูปปั้นจะเยอะมากเลยนะเนี่ย ตรงนู้นเราเข้าไปดูตรงนู้นกัน นี้มีเรือจำลองให้เข้าไปถ่ายรูปได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนจะเข้าไปหรือเขาไม่เข้าไปดี ก็ดูอยู่ด้านนอกดีกว่า ไม่เข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ ตรงนี้มีปราสาทด้วยข้างบน แบบที่ Terminal 21แถวอโศกเลยนะ เขาถ่ายอะไรอยู่ อ๋อนี่ก็อยู่ที่ชั้นสองนะ คงจะถ่ายได้ไม่หมดทั้งห้างหรอก แต่จะถ่ายจุดที่เป็นแบบจุดไฮไลท์สำคัญสำคัญแล้วกัน ตรงไหนที่คิดว่าแบบสวยๆ เด่นๆ ก็จะถ่ายเฉพาะจุดนะ นี่ข้างล่าง คือดีมาก จุดไฮไลท์อีกแล้ว จุดนี้เป็นเรืออีกเหมือนกัน ขึ้นไปชั้นสามกันต่อเลยนะ ชั้นสองก็ประมาณนี้แหละ ยังเดินไม่หมดนะ เอาเฉพาะจุดสำคัญสำคัญพอ เพราะว่าจะให้เดินทั้งห้างก็ไม่ไหว แบตจะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะถ่ายได้ถึงชั้นสุดท้ายหรือเปล่าแบตเหลือ 15%เอง ขึ้นมาชั้นสามเจอจุด ดีๆอีกแล้ว ขนมปังยักษ์นะเบลอเบล่าเลย ฟุบ ให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะเนี่ย ชั้นสามมีให้ออกมาทางนอกห้างด้วย เหมือนมีลานด้านบนสวยมาก โอ้โห คือแบบดีมากอะทุกคนตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน ดีมากเลย สวยอยู่นะตรงนี้ถ้าถ่ายรูป เนี่ย เวบ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นหน่อยดีกว่า ตรงนี้ถ้าถ่ายรูปก็ออกแนววินเทจวินเทจเหมือนต่างประเทศเหมือนกัน ตรงเนี้ย ดีมาก ตรงนี้ก็มีอีกแล้ว Terminal 21ที่ Rama3นี่สวยกว่าเทอร์มินอลแถวอโศกเยอะเลยที่แถวสุขุมวิทอะ น้องหมาขับอยู่ข้างใน เลยอีกนิดนึง ตรงนี้มีม้าหมุนด้วย ชั้น 4ต่อเลย ถ่ายแบบเร่งรีบมากเพราะแบตเหลือแค่ 12% สุดท้าย ขอให้มันถ่ายจบคลิปก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวไปชาร์จแบตแป๊บนึง น้องหมาน่ารักมาก มีคุณลุงถือราเมงอยู่คนหนึ่งหมาน่ารักอีกเยอะแยะเลยหลายตัวเลย ดูดิ เวบ น่ารักทุกตัวเลยทุกคน ต้นซากุระนะทุกคน นี่อยู่สีชมพูไปหมดเลย สวยงาม ชั้น 4นะนี่ เต็มเลย นี่นะ นักข่าวเต็มเลยก็ ไม่รู้เขามารอสัมภาษณ์ใคร มาสัมภาษณ์ผมหรือเปล่าครับ โอ้ ต่อไปเดี๋ยวไป ชั้น 5หรือเปล่าใช้คำว่าชั้น 4 ครึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันขึ้นไปตรงนี้อีกแล้วมันถึงค่อยขึ้นไปชั้น 5ก็สุดจริงนะคลิปนี้ แบตเหลือ 6% แล้วทุกคน จะจบคลิปไหมเนี่ยหาที่ชาร์จแบตไม่ได้ด้วย ตอนนี้ขึ้นมาชั้น 4 ครึ่งแล้วนะชั้น 4 ครึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรมาก แวบ งั้นเดี๋ยววับขึ้นไปชั้น 5ต่อเลย หวังว่ามันคงจะจบคลิปก่อนนะ แบตเหลือ 6% สุดท้ายชั้น 6 ค่อนข้าง Amazing นะ แวบ รู้สึกว่า Harborland จะอยู่ชั้นนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน มีที่เล่นเกมเต็มไปหมดเลย ฮาร์เบอร์แลนด์น่าจะอยู่ชั้นนี้แหละมั้ง ที่เห็นดูในคลิปอะนะฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ด้านหลังนั่นแหละ มากเลยอ่ะ ดูดิมีมุมให้ถ่ายรูปเต็มเลย สวยอยู่นะ นี่สวยมาก แวบ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยๆ ทุกคนดูลิฟต์ดิ คือแบบว่า ลิฟต์ต่างประเทศมาก เหมือนในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะเนี่ย ที่แบบกระทรวงอะไรนะกระทรวงเวทมนต์ เมื่อกี้ถามแล้วนะว่าทางเข้าฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ตรงไหนก็เนี่ยฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมันปิดหมดเลย ก็ได้คำตอบว่า เขายังไม่เปิดนะครับ น่าจะยังแบบทำอะไรด้านในยังไม่เสร็จแต่ผมคิดว่าทางเข้าอ่ะก็ น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันปิดเยอะมากเลยแต่เขาดูอยู่นะว่า แบบว่าเขาเรียกอะไรอะฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยมีที่ไหนนะ ไบเทคเอ้ยไม่ใช่สิ ที่ไหนอะที่ไอคอนสยาม แล้วก็ที่นี่ที่ อะไรนะเทอร์มินอล Rama3 กับอีกที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดของฮาร์เบอร์แลนด์นะ ที่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง คิดก่อน คิดได้แล้วเมื่อกี้พูดแบบคิดอยู่นานมากก็คือมีที่ไอคอนสยาม แล้วก็ที่นี่เทอร์มินอล Rama3 ที่ผมยืนอยู่นี่แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไหนนะฮาร์เบอร์แลนด์ อ้าวเพิ่งนึกออกเมื่อกี้นึกไม่ออกเลยละ ที่ไหนนะ อะไรวะ ที่มันใหญ่ที่สุดอ่ะ คิดก่อน ต่อคิดอีกรอบปุ๊บรอบที่3คิดออกแล้วพูดก่อนเลย ที่อะไรวะ เมกะบางนาใช่ที่เมกะบางนาคือฮาร์เบอร์แลนด์ที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็ไอคอนสยามกับเทอร์มินอล Rama3 ผมกำลังคิดอยู่ว่า3ที่เนี้ย จะเอาที่ไหนดี เอาที่ที่มันแบบว่าอลังการที่สุดเดี๋ยวดูที่นี่ก่อนว่าใหญ่พอประมาณไหมถ้าที่นี่ใหญ่มากก็เดี๋ยวจะเอาที่นี่ก็ได้เพราะไอคอนเทนต์ฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยคิดไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายสักที ก็ ภายในปีนี้ถ้าแบบว่าไม่มีอะไรติดขัดนะก็จะถ่ายคอนเทนต์ฮาร์เบอร์แลนด์ อันนี้จะเป็นแบบคอนเทนต์ที่เขาเรียกอะไรอะ ตั้งใจถ่ายที่แบบดีที่สุดเลยนะก็ประมาณนี้แหละครบทุกชั้นแล้วนะนี่ก็ชั้นสุดท้ายแล้ว ก็คงจบคลิปเท่านี้แหละเพราะว่าแบตเหลือ 2% แล้วถ้าไม่จบคลิปก็ถ่ายต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวปิดคลิปตัวนี้เลยแล้วกัน ตรงถังป๊อปคอร์นเนี่ย จ้าบมากตรงนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนะครับ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย